สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเซลล์พี่โยหรือว่าครูฝึกโยนะครับเปิดตัวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเจ้า Accord Gen สิบเอ็ด ของเรานะครับเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีดียังไงทำไมถ่ายรูปแล้วบางคนบอกว่าไม่สวยใจใจผมจริงๆอยากให้มาสัมผัสตัวจริงที่โชว์รูมนะครับมันยังมีรายละเอียดยิบย่อยต่างๆของเจ้ารถคันนี้ที่น่าสนใจนะครับผมว่าสมรรถนะของรถหรือว่ารูปลักษณ์ของรถเนี่ยเมื่อมาสัมผัสแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรที่มันพิเศษกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นจากภายนอกนะครับดีไซน์ก็เน้นความเรียบเพื่อให้รถคันนี้เนี่ยยังคงมีความพรีเมียมให้อารมณ์แบบว่าความเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ความเป็นสปอร์ตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับชายล่างที่ตกแต่งเป็นแบบว่าแนวกันชนสีดำเงาแบบนี้นะครับตัวไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะครับในรุ่นเกรด อาร์ เอส เนี่ยพิเศษเลยนะครับไฟหน้าและไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ Sequential นะครับไฟบอกตำแหน่งด้านข้างที่เป็นมุมสีส้มแบบนี้นะครับไฟส่องสว่างออกมาจากซอยเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นตัวรถเราได้เด่นขึ้นนะครับโลโก้ S Mark นะครับสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์มิติตัวรถที่ยาวขึ้นนะครับความยาวโดยรวมเนี่ยสี่เมตรเก้าความกว้างของรถเมตรแปดแล้วก็ความสูงเนี่ยเมตรสี่นะครับการออกแบบ Aerodynamic นะครับเมื่อเวลาขับรถที่ความเร็วสูงเนี่ยก็คือลดอาการต้านลมหรือว่าโต้ลมทำให้รถไม่เกิดอาการโคลงนะฮะแรงม้าสูงสุดของเจ้า Accord อี เอส อี วี ของเรานะครับสองร้อยเจ็ดแรงม้าหรือว่ารถคันนี้เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับล้อลอยสิบแปดนิ้วมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับล็อกสเปคมาเลยนะครับ Primacy ก็คือตัวท็อปสุดของมิชลินเลยกล้องรอบคันนะครับเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งหน้าหลังด้านหน้าเราขับรถเข้ามาใกล้วัตถุนะครับใกล้วัตถุเซ็นเซอร์เตือนเมื่อไหร่ภาพแสดงผลไปที่หน้าปัดเรือนไมล์ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้านหลังที่ออกแบบมาได้ดีเลยดีไซน์ไฟท้ายนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบเส้นยาวเป็น Full แอล อี ดี เลยนะฮะยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัวของเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนของของรถเรากับพื้นถนนนะครับหากตรวจจับแรงสั่นสะเทือนนะครับจะทำการส่งต่อให้ระบบ เอ เอ็น ซี นะครับก็คือ Active Noise Control เนี่ยทำการลดเสียงรบกวนเนี่ยที่จะเข้าไปสู่ห้องโดยสารให้อรรถรสในการขับขี่ที่นุ่มนวลพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับภายในนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ขนาดสิบนิ้วหน้าจอเครื่องเสียงที่ขนาดใหญ่ขึ้น Google Built-in อ่า Google Map Google Assistant Play Store นะฮะเหมือน iPad เครื่องหนึ่งเลยครับเข้าไปเปิดการอนุญาตให้หมดสามารถใช้งานพวกนี้ได้นะฮะลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่งเนี่ยทุกเกรดรุ่นช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับจากเดิมเนี่ยจะมีสี่ระดับอันนี้เพิ่มเป็นหกเลยนะครับก็เพิ่มความหน่วงได้มากขึ้นรอบนี้เขาใส่สวิตช์ อี วี ก็คือเราเลือกใช้ให้เป็น มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนนะครับ แต่ว่าทีนี้พลังงานไฮบริดเนี่ยต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ในโหมดของ auto อันนี้ก็การทำงานแบบว่าคำนวณเองเลย เร่งแซงก็จะเป็น hybrid mode ออกทางลาดชันก็จะเป็น hybrid mode ความเร็วสูงคงที่ก็จะเป็น Engine Mode นะฮะ ถ้าเป็นในลักษณะของชาร์จจะใช้งานได้ สอง โหมด ก็คือ Econ นะครับ แล้วก็ Normal นะครับ ก็ใช้ชาร์จได้ แต่วันนี้เราไปเอา feeling เรื่องของความเงียบ ความนุ่มนวล การยึดเกาะถนนนะครับ อัตราเร่งกำลังของรถนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า ก็มาถึง feeling เรื่องของการทดลองขับ เรื่องของช่วงล่างห้องโดยสาร คือมันนั่งมันดีขึ้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ส่งต่อให้ เอ เอ็น ซี เพื่อที่ว่าทำการลดเสียงรบกวนเนี่ยจากการสั่นสะเทือนเนี่ยได้จริงๆนะฮะระยะฐานล้อที่มันมีความกว้างและความยาวมากขึ้น อาการเหวี่ยงหรือว่าการโคลงของรถไม่มีเลยนะฮะมาลองอัตราเร่งนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ความเร็ว แปดสิบหก ผมจะเปลี่ยนเลนเนี่ยครับผมเปลี่ยนกระทันหันเลยนะฮะ เนี่ย ผมเปลี่ยนได้เลย ผมเร่งมาเนี่ยรถผมไม่มีอาการส่ายนะเนี่ยผมขับโหมด normal เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับสังเกตดูว่าระยะฟรีตรงนี้ก็คือพวงมาลัยผมจะเบา ผมปรับเป็นสปอร์ตเลย พวงมาลัยจะหนักมือให้ผมเลยไหมฮะระยะฟรีจะลดลงเขาคำนวณให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยว่าโหมดสปอร์ตอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือมีความแรงของเครื่องยนต์พอเราเร่งแล้วเนี่ยมันอาจจะควบคุมรถเนี่ยด้วยพวงมาลัยที่มันเบาเกินไปเนี่ยเกิดอันตรายได้ ถ้าอย่างผมใช้โหมด normal ผมไปกดชาร์จด้วย อ่าผมปล่อยปุ๊บพอผม regen เนี่ยผมจะรู้สึกว่าการหน่วงของรถเนี่ยมันจะมากขึ้นนะส่วนระยะการเบรกนะครับสั้นลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับอาการหัวทิ่มมีไหมอ่าเดี๋ยวผมเบรกเห็นไหมครับ ไม่มีสืบเนื่องมาจากว่าการหน่วงของมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันมีถึงหก step เนี่ยครับการ regen กลับเนี่ยกับระยะในการเบรกมันก็เลยลดลงนะครับบอกได้เลยว่ามันเป็น all new แบบไปทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะรูปร่างหน้าตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างเรื่องของพวงมาลัยอัตราเร่งต่างๆเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดครับ วันนี้นะครับผมจะลองขับเนี่ย slalom หรือว่าเราขับซิกแซกมาดูช่วงล่างเรื่องสมรรถนะเรื่องการยึดเกาะว่ารถที่เพิ่มเรื่องของความยาวรถช่วงฐานล้อระยะฐานล้อที่มันกว้างขึ้นยาวขึ้นเนี่ยครับให้ความมั่นใจในการขับขี่เรื่องของความปลอดภัยเป็นยังไงนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองขับโอเคผมออกตัวแล้วนะครับอ้าวโอเคช่วงล่างได้ครับโอ้โหหนึบหนึบเลยครับดีเลยครับแล้วก็โอ้โหพวงมาลัยเนี่ยแม่นมาก โอ้ใช้ได้เลยครับนี่ความเร็วที่ผมใช้ก็ถือว่า อยู่ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับอ่าอันนี้เป็นการทดสอบนะฮะก็ผมก็ต้อง save เรื่องของความเร็วนิดนึงนะฮะโอ้แต่ว่าได้เลยครับ ช่วงล่างพวงมาลัยโอ้คันเร่ง ได้ผมผมว่าคนที่ชอบขับรถเร็วนะฮะอ่าอันนี้ก็ ผมเชื่อได้เลยว่าเวลาเจอสภาพถนนที่มีความต่างหรือว่าจำเป็นต้องหักเลี้ยวอะไรกระทันหันเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์โหเนี่ยเนี่ยครับโอ้โหเข้าโค้งนะครับหักซ้ายคืนขวารถไม่มีอาการโยนไปต่อได้เลยแบบนิ่งๆแบบนี้ช่วงล่างเนี่ยรอบนี้เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมาก เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ จี สิบเอ็ด ของเราเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ทุกกลุ่มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มทำงานในช่วงวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ ผู้บริหารนะครับ หน้าตาโอเค สปอร์ตบวกพรีเมียม ภายในห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดี การถ่ายเทน้ำหนัก พวงมาลัยคันเร่งระยะการเบรก หรือว่าการให้ตัวของช่วงล่างเนี่ยขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ มีให้เลือก สาม เกรดรุ่นด้วยกัน รุ่นเริ่มต้นรุ่น E ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อี แอล นะครับขับขึ้นขยับขึ้นมาเป็นรุ่นรองท็อป ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พอขยับไปเป็นรุ่น อาร์ เอส รุ่นท็อปสุดเลยเนี่ยครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่ปรับเปลี่ยนขึ้นมากมาย แต่ว่าขับขี่สนุกขึ้นกว่าเดิม ประหยัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ พบโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยครับ ขอบคุณครับ